สวัสดีครับที่ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการทดสอบสมรรถนะของเรือตรวจการและเรือยนต์พระที่นั่ง วันนี้เวลา 15:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าน้ำสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชในพระบรมราชูปถัมภ์โรงพยาบาลศิริราช ทอดพระเนตรการทดสอบสมรรถนะของเรือตรวจการและเรือยนต์พระที่นั่ง โดยทรงฉลองพระองค์เสื้อเชิ้ตแขนสั้นพระสนับเพลาสีเทาและทรงจูงคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยงมาด้วย ตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินมีประชาชนที่ทราบข่าวต่างไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างเนืองแน่นพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญและชูภาพพระบรมฉายาลักษณ์ด้วยความปลื้มปิติ สำหรับเรือตรวจการและเรือยนต์พระที่นั่งที่นำออกมาทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้มีทั้งหมด 8 ลำประกอบด้วยเรือยนต์ตรวจการไฟเบอร์กลาสเรือยนต์หลวง 101 เป็นเรือยนต์ที่ฝ่ายเรือยนต์หลวงจัดซื้อเมื่อปี 2548 โดยให้กองพระราชพาหนะรับผิดชอบดูแลรักษาให้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลา เป็นเรือยนต์ขนาด 60 แรงม้า 4 จังหวะความเร็ว 25 นอต และเรือยนต์พระที่นั่ง MM1 เป็นเรือยนต์พระที่นั่งที่ฝ่ายเรือยนต์หลวงได้รับจากกรมอู่ทหารเรือกองทัพเรือเมื่อปี 2506 เรือยนต์พระที่นั่ง MM2 ประจำการที่ฝ่ายเรือยนต์หลวงเมื่อปี 2511 และเรือยนต์พระที่นั่ง MM3 ประจำการในปี 2521 โดยทั้ง 3 ลำดังกล่าวเป็นเรือยนต์ไฟเบอร์กลาสเครื่องยนต์ติดท้ายขนาดความยาว 4 เมตร 32 เซนติเมตรกว้าง 1 เมตร 80 เซนติเมตรกินน้ำลึก 75 เซนติเมตรความเร็ว 30 นอตเครื่องยนต์ขนาด 60 แรงม้า 4 สูบ 4 จังหวะ ส่วนลำที่ 5 6 และ 7 เป็นเรือยนต์พระที่นั่ง MM4 MM5 และ MM6 ที่สำนักพระราชวังได้ขอความอนุเคราะห์จากกรมอู่ทหารเรือกองทัพเรือสร้างขึ้นเพื่อทดแทนเรือยนต์พระที่นั่ง MM1 MM2 และ MM3 ซึ่งกรมอู่ทหารเรือได้ดำเนินการจัดสร้างและส่งมอบที่ฝ่ายเรือยนต์หลวงท่าวาสุกรีเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2554 โดยเป็นเรือยนต์ขนาดยาว 5 เมตร 73 เซนติเมตรกว้าง 2 เมตร 15 เซนติเมตรสูง 92 เซนติเมตรกินน้ำลึก 64 เซนติเมตรความเร็ว 30-32 นอตเครื่องยนต์ขนาด 115 แรงม้า 4 สูบ 4 จังหวะระบบหัวฉีดบรรทุกผู้โดยสารได้ 6-7 คน และลำที่ 8 เป็นเรือยนต์ตรวจการไฟเบอร์กลาสเรือยนต์หลวง 201 ที่เพิ่งเข้าประจำการในวันนี้ มีความยาว 6 เมตร 69 เซนติเมตรกว้าง 2 เมตร 16 เซนติเมตรเครื่องยนต์ขนาด 200 แรงม้าระบบหัวฉีดความเร็ว 35-40 นอตบรรทุกผู้โดยสารได้ 6-7 คน โดยเรือทั้ง 8 ลำนี้จะใช้ในภารกิจในขบวนเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงภารกิจตามพระราชอัธยาศัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยในการทดสอบสมรรถนะของเรือตรวจการและเรือยนต์พระที่นั่งครั้งนี้ ซึ่งกองทัพเรือได้นำเรือทั้ง 8 ลำล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยาให้ทอดพระเนตรรวม 3 รอบ หลังจากทอดพระเนตรการทดสอบสมรรถนะของเรือตรวจการและเรือยนต์พระที่นั่งแล้ว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ณ พระราชานุสาวรีย์หน้าศาลาศิริราช100 ปี และทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระรูป สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ประดิษฐานณศาลาศิริราช100 ปี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตึกสยามินทร์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณอาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช ในเวลา 17:50 น.โดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ชื่นชมพระบารมีตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งได้ทรงโบกพระหัตถ์ทักทาย สร้างความปลาบปลื้มให้กับทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระพักตร์สดชื่นแจ่มใส